สบายดีซาผู้ชมตอนนี้ห้าวจีมาเรียนแกะเละง่ายง่ายเดี๋ยวซาผู้ชมเนาะเป๊ปเดียวก็แล้วเลยซาผู้ชมใส่ในลูกเครื่องไม้บวกทางกลางค่ะยูนาก็ยังหัวเลยบวหัวดอกไปสีหัวขีดกล้องในลูกแค่ม้วก็ยังเหล็กหัวขีดกล้องใน ขีดกล้องบน่ะโดยอันยับออกบนสทองบกสงขียนงามบองามใส่เครื่องไม้บวกทั้งกลางในลูกโดยเ็น้อยแล้วกันไม่นังเป็นยางผสมบวกสองชี้เลยวะเออเขียนไว้ขี้บอกโดยสิ เออยับออกอห่างๆกันด้อเวลาเขียนบางเลขจังงามสามบวกสามเป็นยังคใ oh. ช่ในรูปเครื่องหมายบวกนะเออกลางเป็นยังสี่บวกสี่สี่สี่บวกสี่เป็นยังใส่ในรูปเครื่องหมายบวกอ่ะบอกแน,ะน่สี่บวกสี่เป็นยัง มันมาร่วมมานับร่วมกันกับแม่มะแม่มีมือสี่นิ้วลูกก็มีมือสี่นิ้วเอามาโฮมกันลูกเอามานับใส่กันนับของลูกก่อนหนึ่งสองสามี่หนึ่งสองสามที่นี่แม่ก็มีสี่นิ้วลูกก็มีสี่นิ้วนับใส่กันเลยลูกนับของแม่แล้วก็นับของลูกหนึ่งสองสามที่เอนับของง่ึ่งสอ้านับโฮมเดียวเลยนับโฮมเดียวเลยนับต่อเดียวเลย หนึ่งสองสามสี่แปดเก้าบสี่วก็บมันอย่างลูกลูกนับเลขเป็นได้นี้นับไหมสี่เ้วก็หานับไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหปดเก้าสิบนั่นลูก4ี้เธอละอันลูกซี้เธอละอัน 2> 1, นึ่งสม่หเป็นบบบโดย เพ็ดแล้วเป็นอย่างลูกแปดเออแสดงว่าสี่บวกสี่เป็นยังแปดเออเขียนนะเวลาลูกนับานะโบไห่นับเผา,านับพีดนับสี่เธอละอัน 8, คักน่แปดเขียนเลขแปดอือห้าบวกห้าวันนี้ห้าบวกห้านั่นล่ะห้า คือม้วนเอตใส่ในลูกเครื่องไม้บวกค่ะเออหาบวกหาเป็นอย่างซิบเออสิบเขียนอืมกบวกบวกพวกบวกพวก,พวกเป็นอย่างลูกชิดชองเออเขียนอืม I do